กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับพวกเราทีมงานซุปเปอร์เซฟ อยู่กับผมจิโกโบกวิน ไปกันที่คู่แรก ลีกเอิงฝรั่งเศสเวลาตี 3ทัวร์เปิดบ้านต้อนรับโอแซ มาดูผลงานทั้ง2ทีม ทัวร์10นัดล่าสุดชนะ3เสมอ4แพ้3เกมก่อนหน้านี้แพ้ปารีสไป 4-3 ส่วนโอแซชนะ2เสมอ2แพ้6นัดที่แล้วชนะอาดักชิโอไป 1-0 แผนการเล่นที่คาดว่าทั้งคู่จะใช้ในวันนี้ ทัวร์จะมาในแผน 5-4-1 นำทัพโดยบันเต้ ชวาเลอแลง มากอตโลเปส โปโลโซ เคียโนบันเด ส่วนโอแซจะมาในแผน 4-4-2 นำทัพโดยดาคอตต้า มาทิอัสโอเทฮัมซาซากิ ชูบาโลซา ลาเวอร์โลซงผลงานในลีกทัวร์แข่ง 13 ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 6 มี 3 คะแนนอยู่ที่ 12 ของตารางโอแซแข่ง 13 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 7 มี 2 คะแนนอยู่ที่ 16 ของตาราง Head to Head 10 นัดที่เจอกันมาทัวร์ชนะ 7 แพ้ 3 จะเป็นทัวร์ที่ทำผลงานได้ดีกว่าพอสมควร ก่อนอื่นต้องบอกว่าคู่นี้เพิ่งเลื่อนชั้นมาจากลีก 2 ถ้าเทียบกันเรื่องฟอร์มการเล่นทัวร์ค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีกว่า เรื่องภาพรวมและศักยภาพของนักเตะผมมองว่าคู่นี้พอๆกัน แต่ถ้าดูจากผลงานที่เคยเจอกันมาในลีก 2 จะเห็นว่า 4 นัดล่าสุดยิงใส่กันค่อนข้างเยอะไม่ต่ำกว่า 3 เม็ด และในดิวิชั่น 1 เองทั้งคู่ก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง วันนี้ได้โคจรพบกันอีกครั้งเชื่อว่าจะเปิดเกมแลกกันให้หายคิดถึงแน่นอน ประตูรวมวันนี้คิดว่าไม่ต่ำกว่า 3 ลูก ผมจึงเลือกเชียร์ไปทางสกอร์สูง ฝากไว้ด้วยครับ
มาอยู่กับผมในคู่ที่ 2 จัดมาให้แล้วกับผมอัศวินบอลเต็ง ขอมองไปที่ลีกฮอลแลนด์ดิวิชั่น 2 ระหว่างคู่มาสติกเปิดบ้านพบการมาเยือนของเฮลมอน Head to Head คู่นี้ 5 นัดหลังสุด มาจิกเอาชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 โดยเฉพาะ 4 นัดล่าสุดที่เจอกันมาทีมเยือนอย่างเฮลมอนไม่เคยเอาชนะเจ้าบ้านอย่างมาจิกได้เลย ฟอร์ม 10 นัดล่าสุดของมาติกเอาชนะไปได้ 6 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ส่วนฟอร์มในบ้าน 10 นัดล่าสุดชนะ 7 เสมอ 3 และไม่แพ้ใครเลย ส่วนทีมเยือนอย่างเฮลมอน 10 นัดล่าสุดชนะ 4 แพ้ไป 6 ฟอร์มนอกบ้านของเฮลมอน 10 นัดล่าสุดชนะ 3 แพ้ไปถึง 7 ตารางคะแนนคู่นี้มาติกอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 13 นัด ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 2 ได้ 25 ประตูเสีย 19 ประตูมีอยู่ 27 คะแนน ส่วนทีมเยือนอย่างเฮลมอนอยู่รองบ๊วยของตารางอันดับ 19 แข่งไปแล้ว 13 นัด ชนะ 4 แพ้ไป 9 ได้ 12 ประตูเสียไปถึง 24 ประตู มีอยู่ 12 คะแนน ภาพรวมของคู่นี้มาติกยังคงดูเหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นฟอร์ม 10 นัด หรือฟอร์มในบ้านที่กำลังขึ้นหิ้งแบบสุดๆ โดยเฉพาะ 10 นัดล่าสุดในบ้านของพวกเขายังไม่แพ้ใคร ส่วนทางกับทีมเยือนที่อาการยังล่อแร่น่าเป็นห่วงโดย 2 นัดล่าสุดโดนอัดไปถึง 9 ตุง และได้กลับมาเพียง 1 ประตูเท่านั้น คืนนี้จึงขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านสบายใจกว่า ฟันธงมาติกจิ้มได้ สกอร์ที่คาดมาติกชนะ 2-0 ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคู่ที่ 2
ต่อเนื่องกันในคู่ที่ 3 ครับ คู่สุดท้ายกับผม F ขับ 9 นิ้ว ขออนุญาตพาทุกท่านไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับ วันนี้มึนเช่นกัตบัตต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตุตการ์ด มาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาครับ กัตบัตเอาชนะไปได้ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดสตุตการ์ดชนะไปได้ 3-2 ส่วนฟอร์ม 10 นัดโดยรวมของทั้ง 2 ทีมนั้น กัตบัตเอาชนะไปได้ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 และยังไม่ชนะใครมาถึง 4 นัดแล้ว ส่วนสตุตการ์ดครับ เอาชนะไปได้ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 นัดก่อนหน้าชนะเอาบวกไป 2-1 ส่วนทางด้านตารางคะแนนของทั้งคู่ครับ แข่งมาแล้ว 12 นัด กัตบัตอยู่อันดับที่ 11 ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 4 มี 16 คะแนน ถ้าวันนี้เขาชนะเขาจะขึ้นไปเป็นอันดับ 7 แทนฮอฟเฟนไฮม์ สตุตการ์ดอยู่อันดับที่ 15 ครับ ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 5 มี 11 คะแนน ถ้าวันนี้เขาชนะ เขาจะขึ้นไปเป็นอันดับที่ 13 แทนเอาส์บวก ส่วนผู้เล่นหลักที่คาดว่าน่าจะลงในคืนนี้ กัสบัตจะนำมาด้วยมาคอสตูลาม ลัสซานเปย่า ลาซินเดน เอลวิดี เบนเซบายนีส่วนทางด้านของสตุตการ์ดครับ ก็จะมีเอ็มวัมป้า ปุยลัสซี่ เอนโด แอสตัน มาฟโลปานอส เจ้าบ้านกัสบัตครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อีกทั้งตัวผู้เล่นบางคนยังคงนอนรักษาตัวอยู่ ทำให้ฟอร์มช่วงนี้ดูไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยครับ ส่วนทางด้านของสตุตการ์ดนั้น ทีมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลย เพราะผู้เล่นสำคัญเริ่มทยอยกลับมาช่วยทีมได้แล้ว คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นบอลที่เคยเจอกันมาบ่อยครับ ค่อนข้างที่จะรู้ทางกันอยู่ เจอกันทีไรไม่เคยยอมกัน และผลงานของสตุตการ์ดช่วงหลังๆมาก็ดูดีนะครับ ต่างจากเจ้าบ้านครับกัตบัต พอเห็นผลงาน 3 นัดล่าสุดแล้ว ถึงก็ปวดขมับเพราะกลัวอันดับจะไม่ขยับขึ้นไปข้างบน แต่วันนี้เห็นจะมีดีที่เล่นในบ้านครับ เพราะถ้าดูฟอร์มในบ้านของพวกเขาแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่แข็งแกร่งอยู่เช่นกัน ส่วนสตุตการ์ดครับเกมเยือนต้องบอกว่าที่ผ่านมาไว้ใจไม่ได้เลย ผลงานต่างกันอย่างน่าเป็นห่วง คู่นี้ถ้าให้เลือกเชียร์แนะนำเชียร์เจ้าบ้านอุ่นใจกว่าครับ สกอร์ที่คาดเจ้าบ้านเบียดชนะไป 2-1 ฝากไว้ด้วยครับคู่นี้กัดบัตรครับ วันนี้พวกเราคัดมาให้ทั้งหมด 3 คู่ด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆชอบใจช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับ หน้าที่การหาข้อมูลเป็นของเรา หน้าที่การตัดสินใจเป็นของท่าน สำหรับวันนี้ผมและทีมงาน ซุปเปอร์เซฟ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ